สวัสดีครับพี่น้อง เดี๋ยวเครื่องบินมาพอดีนะ Winya ว่าสิบ่ถ่ายก็เลยสิถ่ายพี่น้องเบิ่งจักหน่อยนะครับเนาะเอาชมบรรยากาศเครื่องบินลงเนาะ เราอาจสิบ่แนมบ่ชัดนะครับเด้อแนมบ่สิบ่ชัดปานใดเนาะ นะครับ แต่บรรยากาศ สวยงามนะฟ้ามันเปิดเนาะ สวยงามเลยเครื่องบินกำลังลงนะครับเนาะ บินกำลังลงมา ของบริษัทใดเนาะนะครับ นี่นะครับ นะครับพูน อ่ะ นะครับวิวบรรยากาศนะรอบๆสวยงามมากนะครับนะ เนี่ย นะครับ ต้องยกขากล้องขึ้นสูงนะเพื่อเก็บภาพบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งนะ เครื่องบินก็ถือว่ามาลงแล้วเป็นที่เรียบร้อยบ่ฮู้จักว่า บ่รู้ว่าเป็นเป็นของบริษัทใดนะครับนะ การบินการบิน ใดบ่ทันทราบเนาะเดี๋ยว Winya พาเบิ่งนะครับนะ ที่แรก ที่แรก Winya สิบ่ บ่ถ่ายเนาะว่ามันมันอาจสิโดนเนาะบ่ฮู้ว่าเครื่องบินสิลงมื้อใดเนาะ พอดีก็ อ่า Winya แนมไป ตรงจุดนู้นนะครับจุด หอบังคับการบินเนาะเห็นเครื่องลงมาพอดีก็เลยถ่ายพี่น้องเบิ่งนะครับนะมันอาจสิบ่ได้สวยงามโดดเด่นคือ ช่วงที่เฮาจับภาพบรรยากาศดีๆนะครับบรรยากาศดีๆก็หมายถึงว่า ตัวกั้นตะกี้มันบ่มีแม่นบ่ตัวกั้นบริเวณนี้มันบ่มีนี่ เนี่ย นะครับพอบ่มีปุ๊บนี่ อ่าเฮาก็สิได้มองเห็นชัดเฮายืนอยู่มุมเนี่ยเฮายืนอยู่มุมอ่าตรง โซนนี้นะครับก็สิยืนเห็นเห็นเครื่องบินถ่ายได้แบบสวยงามเนาะ แต่บัดนี้เฮาก็มีช่องนึงช่องนึงมีช่องนี้ตรงนี้พอดีนะครับช่องระหว่างทางรถลงนะเห็นบ่ อืม นะ Winya ก็สิมาออบถ่ายจุดนี้นะครับให้พี่น้องเบิ่งเนาะ พูนนะครับเครื่องบินเพิ่นบ่อยู่ไกลพูน เพิ่นสิลงได้นะพี่น้องมาลงได้ช่วงช่วงอาคารเลย มาลงช่วงช่วงอาคารเนาะเปิดลงไปแล้ว พูนสิกลับได้พูนน่ะลิบลีอยู่เดี๋ยวย่าซูมให้เบิ่ง นะครับ เห็นบ่น้อพูนอยู่ไกลพี่น้องเห็นบ่ นะครับพูนแต่บ่ฮู้ว่าสายการบิน อ่าของบริษัทไหนนะครับนะเดี๋ยว Winya สิ ถ่ายพี่น้องเบิ่งนะครับไหนๆก็มาแล้วก็มาเก็บภาพบรรยากาศเครื่องบินให้พี่น้องเบิ่งนำเนาะ คือคิดว่าสิบ่ได้เบิ่งแล้วนะเพราะว่าตอนนี้เวลา สิบเอ็ด นาฬิกา สามสิบนาทีแล้วเด้นี่ นะครับเครื่องบินนะครับ ก็แสดงว่าเพิ่น นกแอร์มั้งนะครับบ่แน่ใจนะครับ พู้นล่ะส่วนเพิ่นสิกลับลงไปแล้วนะครับลงมาแล้ว ส่วนไปกลับเครื่องมาได้เนาะ นะครับไปก็สิไปวนรีเทิร์นกลับขึ้นมานะครับเนาะ ในสิ่งที่ Winya เห็น มันวืดวืดมาแล้วเห็นบ่พี่น้อง อู้น่ะ โอ้เนี่ยบ่พี่น้อง เนี่ยซูมมาพี่น้องเบิ่งฮู้น เพิ่นสิเข้าจุดใดพี่น้องแนมเบิ่งเด้อ โอ้นู่นน่ะเข้าจุดโน่นแสดงว่าจอดอาคารโน่นนั่น เห็นบ่ครับ เขาเจ้าเลี้ยวแล้วเห็นบ่เลี้ยวตรงจุด เลยอาคารผู้โดยสารไปเด้ นะครับนี่อาคารผู้โดยอ่าอาคารผู้โดยสารเนาะอยู่มุมนี้เห็นบ่เห็นบ่นี่ นะครับอยู่มุมนี้ เขาเจ้าไปเลี้ยวอยู่จุดโน่นนะครับนะ นะครับ อยากได้เก็บภาพบรรยากาศ ก็มี เอฟ ซี หลายท่านก็ ก็บอก Winya อยู่ว่าให้ไปติดตามดูสนามบินนานาชาติเมืองขอนแก่นว่าไปถึงจุดไหนแล้วยังไงแล้วเนาะ ก็แสดงว่าเพิ่นจอดอยู่นู่นนะครับบ่ได้มาจอดจุดนี้ล่ะ นะเพราะว่า หรือจังใดเดี๋ยวคอยติดตามเบิ่งพี่น้อง อาจจะเป็นนกแอร์เนาะ บ่แน่ใจพี่น้องเดี๋ยวคอยติดตามเหมือนกัน นั่นแม่นลีพี่น้องเขาจะเข้าอาคารพุ่นเนาะ อาคารโดยสารตรงโน้นนะ อืม นะครับนู่นน่ะเข้าตรงโน้นน่ะนะครับนะ อืม อืม นะครับอาจจะเป็นนกแอร์นะพี่น้องก็สิได้เห็นเห็นได้ซ้ำนี้นะพี่น้องเนาะเพราะว่า อ่าบ่สามารถที่ไปถ่ายอ่ามุมตรงนั้นได้ใกล้ๆได้นะครับเพราะ ได้ประมาณจุดนี้นะครับเนาะ มาผม Winya พาเที่ยวก็ อยากมาเก็บภาพบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งนะครับบรรยากาศแบบนี้เนาะ นะครับถึงว่ามันบ่ได้โดดเด่นมากมายเครื่องบินสิขึ้นระยะใดเราต้องเข้าไปในเบิ่งในอาคารการอ่า อาคารผู้โดยสารว่า อ่า เวลาการเดินเครื่องเพิ่นมาจักโมงเริ่มจักโมงออกจักโมงมาจักโมงจุดใดแน่ เครื่องบินอ่าบริษัทใดแน่แม่นบ่ครับ นะครับต่อไป Winya คาดว่าเนาะ อ่า โอ้สิมีรถรับส่งบ่พี่น้องเนาะนี่เห็นบ่ นี่นี่นี่ มีรถเมล์ นะครับนี่ รถเมล์แสดงว่ารถเมล์ นี่ ใส่เนาะว่านี่นะครับแสดงว่ารถเมล์นี่สิมารับผู้โดยสารออกไปส่งเนาะ คาดว่าได้นี่พี่น้องนี่นี่รถเมล์เห็นบ่ แสดงว่ามีรถรับส่งผู้โดยสารอยู่จุดนี้ นะครับ เพื่อนำไปขึ้นเครื่อง เนาะ ไอ้ตรงโน้นนะถ้า Winya โอ้ยบ่บ่ได้ย่างไปอาคารเก่านะครับนะไปถ่ายจุดนั้นเสียนชัดกอเนาะ นะครับ ครับเอาไว้มื้อรุ่นนะครับพี่น้อง เอา Winya พาเที่ยวกะ จุดนี้นะครับ ก็มีพี่น้องประชาชนมานะครับ เพราะว่าบ่ฮู้ว่าสิ่งที่เฮาเห็นนี่มันเป็นอันนี้นะครับเนาะ นะครับ นะครับ อ่า Winya มีหยังหลายนะครับ ก็อยากให้พี่น้องมาเห็นบรรยากาศเนาะ อ่ะ เชิญครับ เชิญ เชิญ เชิญนะครับ เขาเจ้าก็จะเห็นเนาะ ไป ก็มีหยังหลายพี่น้อง ก็คือบรรยากาศเนาะ เก็บบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ให้พี่น้องเห็นว่า เออ สนามบินนานาชาติเมืองขอนแก่นเฮา บ่ทันฮู้รายละเอียดว่าสนามบินเพิ่นออกจักโมงนะครับ อาจสิมีรถรับส่งนะครับ บรรยากาศนะ เมืองขอนแก่นพู้นนะครับเนาะ ครับ สนามบินนานาชาติเมืองขอนแก่นนะครับ ก็ถือว่าคึกคักเนาะ เสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ ครับ คลิปนี้ Winya บ่มีหยังหลายแล้วก็จะมาเก็บภาพบรรยากาศ ได้มาแล้วก็มาเก็บภาพพี่น้องเบิ่งเนาะ ครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผม คลิปนี้สวัสดีครับ สวัสดีครับ